มันยืนจ้องไม่อ้อมตั้งแต่ตรงนู้น ดูมัน นี่ นักรบ ไอ้นักรบ เสียงยังไม่โตเลย ครบค่ะวันนี้ครบทีม นภาอยู่ไหน ยังไม่เห็นนภา ยังไม่เห็นนภา นภาอ้ามาแล้ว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 นภามาแล้วมาแล้ว เอา เอียเอาไหมล่ะลูก ว่าไงนักรบครบทีมเลย
จับไปทำหมันเมื่อไหร่น่ะ
วันวันจันทร์ไปแล้ว
จะรอดไหม
คุณแม่กินนิดเดียว เดี๋ยวต้องยังเหลืออยู่ค่ะเดี๋ยวเติมให้ นภาเป็นไงคะนภาคะ
ไอ้น้ำพามาอยู่นี่เหรอ
เออนภาอยู่นี่ เมื่อวานนะมันรอนะ
อืม
เมื่อวานฝนตกหนักใช่ป่ะ
อืม
มาทุ่มหนึ่งอะมันนั่งรอกันอะแล้วไอ้ตัวเล็กเนี่ยนั่ง
ก็ได้เวลามันก็มา
นั่งตากฝนโอ้โหเห็นแล้วสงสารมากเลยตากฝนรอ
รอ ได้เวลามันก็คอย
อืม ไอเอียไปไหนล่ะไอเอียนี่เอียอาจจะไปให้เอียก่อนนภา นภามันกินกันมั่วมากเลยเนี่ยเดี๋ยวไปชามนู้นเดี๋ยวไปชามนี้อะไรของมันก็ไม่รู้ และไอเอียนะฉลาดนะเลียแต่อาหารเปียกนะส่วนเม็ดนี่ไม่กินนะคะนู่นอยู่นู่นค่ะ อืม จุนแม่นั่งหันหลังอยู่จุนแม่คนฉวย รถนะลูก แต่งตัวกันแล้วค่ะกินเสร็จแล้วก็แต่งตัวกัน คุณนภา วันนี้ครบทีมค่ะครบทีม กี่ตัวล่ะห้า ดำดำดำเท่าไหร่ล่ะดำห้า ดำห้าเปิดสองเจ็ดเจ็ด เจ็ดตัว กินกันอย่างบันเทิงใจยังไม่หมดนะเนี่ย เนี่ยยังตามมาตรงนี้อีก แต่งตัวนานมากเลยนะเธอฮะคือแต่งตัวนานจริงๆเลยวันเนี้ย ฮะนภา แต่งตัวนานเหลือเกินเธอเนี่ยยังไม่ไปเลยอืม แอบดูเมื่อวานมันเข้าไปอยู่ในบ้านหลังเนี้ยมันฉลาดมากบ้านหลังนี้มันไม่เปียก ไอ้พวกนี้ดันมานั่งนู่นชายคานี่ค่ะนางสองดำเล็กมานั่งชายคาหนวดดำหนวดขาว แล้วก็ค่อยๆทยอยเอามาจากบ้านหลังนู้นทีละตัวทีละตัวอืม อืมฉันจะไปดูแขไข่แล้วเนี่ย ฉันจะไปเอาน้ำให้เอาเอาอาหารให้แขไข่มาแล้วนะพาเธอ อืม ยังไม่ไป อันนี้นะเห็นไหมดูหนวดเราหน้าดิดูหน้าดิหนวดดำหรือหนวดขาว หนวดขาวหนวดขาวหนวดขาวไอ้หนวดขาวไอ้หนวดขาวเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้หนวดขาวนี่มันตัวผู้ไอ้หนวดขาวนี่มันตัวผู้เนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวนวลเนียไอ้ตัวนวลเนียที่หนึ่งเลยเนี่ยตัวนวลเนียเนี่ยตัวนวลเนียเนี่ย พี่หมื่นมากินต่ออีก คุณนาย <laughs> คุณแม่ คุณแม่คนสวยเธอนั่งเล็งนภามันทำไมคะเธอนั่งดูนภามันทำไมคะหาคุณแม่คะ มาดักมาดัก พี่ทั้งน้องเลยดูมันดูมันค่ะดูมันค่ะ ดูมันค่ะดูมันนี่ กินอิ่มแล้วนะกินอิ่มแล้ว อืมกินอิ่มแล้ว บีบมันดีไหมเนี่ยบีบมันดีไหมเนี่ย ดูมันทำดูมันทำค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ นางพี่มาด้วยอ่ะ นางหนวดดำมาด้วยนางหนวดดำเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนตามมาด้วยกันเนี่ย ตามมาทำไม หืม เห็นถุงเห็นถุง <laughs> เล่นกันไปเล่นที่บ้านมาเล่นอะไรตรงนี้ปะโถจะเข้าบ้านแล้วไปลูกเข้าบ้านไป ไปอยู่บ้านไปจะกลับแล้ว อย่ามาเล่นตรงนี้ไปจะกลับบ้านแล้วไม่ต้องตามมานะ อืม บ้านแม่อ้อมอยู่นู่นเขียวเขียวนู่นเขียวเขียวเห็นเขียวเขียวไหมคะ นี่มันอยู่นี่